สวัสดีค่ะ วันนี้นุชก็มาเปิดครัวหลังแฟลตเช่นเคยนะคะ เป็นเมนูวันหยุดของคุณสามีค่ะ วันนี้คุณสามีเขาอยากทานเมนูเส้นหมี่นะคะ นุ่นก็เลยคิดว่าเราน่าจะมาทำเมนูตำกันบ้างค่ะ เพราะว่านุ่นจะไม่ค่อยได้ทำเมนูตำเลยนะคะ วันนี้ก็เลยจะได้เมนูว่าตำเส้นหมี่หมูตกครกค่ะ เผื่อจะได้แบบแซ่บๆกันบ้างนะคะ วันนี้เส้นหมี่นะคะ ที่นุ่นนำมาใช้ก็จะเหมือนกับเส้นหมี่ราดหน้าค่ะ โดยจะนำไปผัดให้นุ่มนะคะ ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ แล้วตามด้วยซีอิ๊วดำค่ะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชม หมูย่างในวันนี้ ไม่ได้ย่างเองนะคะ ซื้อมาจากร้านส้มตำในกรมชลประทานปากเกร็ดค่ะ วัตถุดิบในวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ ก็จะมีกระเทียมพริกค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนุ่นจะใส่หมดนี่เลยนะคะ แล้วก็ใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำตาลมะพร้าวเต๋าตาต้นตะวันเช่นเคยค่ะ น้ำมะนาวนะคะ เครื่องปรุงก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบของแต่ละบ้านเลยค่ะ ว่าชอบรสชาติแบบไหนค่ะ เปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานนะคะ แต่ว่าถ้าเราทำเองในวันนี้เราก็จะได้รสชาติตามที่เราต้องการค่ะ อันนี้น้ำปลาค่ะ และที่สำคัญที่บ้านไม่ทานผงชูรสด้วยนะคะ เราก็จะได้ไม่ต้องทานผงชูรสค่ะ เพราะบางทีเราไปสั่งส้มตำก็จะบอกเขาไม่ทันค่ะว่าไม่ใส่ผงชูรส มะเขือเทศค่ะ เพิ่มสีสันไปในตอนท้ายนะคะ ผักชีฝรั่งค่ะ เพิ่มสีสันเช่นกันค่ะ แล้วก็เพิ่มความหอมไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะท่านผู้ชม เริ่มจากพริกกับกระเทียมเลยค่ะ ขออนุญาตนั่งตำนะคะ กับพื้นครัวหลังแฟลตเลยนะคะ เพราะมันจะสะดวกในการตำเนี่ยค่ะ เพราะว่าถ้าตำบนโต๊ะก็จะค่อนข้างไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะคะ วันนี้ถ้าจะแซ่บถูกใจคุณสามีค่ะ แต่คุณสามีเขาจะไม่ค่อยทานหวาน แล้วก็ทานเค็ม เราก็จะเน้นเพิ่มเปรี้ยวเข้าไปค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่เข้ามารับชมนุ่นในทุกๆ EP ค่ะ การรับชมของท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้แม่ครัวคนนี้มากๆเลยนะคะ นุ่นก็จะเปิดครัวหลังแฟลตค่ะ สลับสับเปลี่ยนไปกับ EP พิเศษอร่อยนอกบ้านโดยคุณสามีค่ะ ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านติดตามรับชมกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราใส่น้ำตาลมะพร้าวเต๋าตามลงไปเลยค่ะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายเช่นเคยค่ะ แค่เราไปซื้อวัตถุดิบมานะคะ ก็มาตำทานเองได้ที่บ้านเลยค่ะ อยากใส่อะไรก็ใส่ได้นะคะ จะเปลี่ยนแบบเป็นทะเลก็ได้นะคะท่านผู้ชม ตำเส้นหมี่ทะเลก็ท่าทางจะอร่อยดีเหมือนกันค่ะ ช่วงนี้นุ่นอาจจะไม่ค่อยได้ไปอร่อยนอกบ้านในคุณสามีสักเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากเป็นหน้าฝนค่ะท่านผู้ชม เวลาไปแล้วจะถ่ายก็ไม่ค่อยสะดวกค่ะ เพราะเวลาฝนตกหนักเสียงฝนก็จะดังมากเลยนะคะ ยังไงช่วงนี้ก็ฝากท่านผู้ชมรับชมเปิดครัวหลังแฟลตกันไปยาวๆก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ไปอร่อยนอกบ้านเมื่อไหร่ก็จะถ่ายมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันค่ะ ตามด้วยน้ำปลาเลยนะคะ มะนาวค่ะ ใส่หมูลงไปเลยนะคะท่านผู้ชม หมูตกครกค่ะ อันนี้จะเป็นเจ้าประจำนะคะ ที่นุ่นไปซื้อส้มตำทานเลยค่ะ พี่เขาทำค่อนข้างสะอาดเลยนะคะท่านผู้ชม เมื่อกี้นุ่นลองชิมรสชาติดูแล้วนะคะท่านผู้ชมแซ่บมากเลยค่ะ นี่ก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมบอกแล้วค่ะว่าเมนูนี้ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายค่ะ นี่ค่ะเราก็นำเส้นหมี่นะคะ ลงไปคลุกเคล้าได้เลยค่ะ โอ้ยหอมมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม มะเขือเทศนะคะ ต่อด้วยผักชีฝรั่งค่ะ นุ่นก็จะไม่ค่อยได้แบบเป็นมือตำสักเท่าไหร่นะคะ นานๆจะตำทีค่ะ อย่างตำน้ำพริกอะไรประมาณนี้แหละค่ะ แต่ว่าส้มตำอ่ะจะไม่ค่อยเลย หรือว่าเป็นเมนูตำต่างๆก็จะไม่ค่อยได้ทำค่ะ เสร็จแล้วค่ะท่านผู้ชม เป็นยังไงบ้างคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ นี่ค่ะ ตำเส้นหมี่หมูตกครกค่ะ วันนี้นุ่นขอตัวไปเสิร์ฟตำเส้นหมี่ให้คุณสามีทานก่อนนะคะ แล้วเราก็จะไปทานมื้อเที่ยงแซ่บๆด้วยกันค่ะ พบกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ